นี่มาเจอหัวลากแล้วครับ ที่อู่ชายใหญ่ครับ เสียตินกำลังศึกษา ศึกษาที่อู่ชายใหญ่ครับ มาดูหัวลาก
แล้วก็ไปสระบุรี อันเนี้ย ก็เอา คันขาวคันนี้แล้วก็คันขาวนู้นแล้วก็คันหน้าอีกสองคัน
นี่ครับหัวลากครับ สวัสดี เอฟ ซี ที่เคารพรักครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอกดัมซิ่งครับ แล้วก็สวัสดีไปทางแฟนเพจเอกดัมซิ่งทุกๆท่านด้วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นหัว เอส เจ็ดร้อย เหมือนกันครับ แต่เป็นหัวลากนะครับพี่น้อง เป็นหัวลากครับ เพลาเดียวนั่นน่ะ
ใหญ่เลย มาเป็นนี้เลยเหรอ
เพลาเดียวครับ เห็นอ่า อ่า
กลับมาใช้เรียกว่า ดีกว่า
เขาบอกว่าเป็นรถสร้างเองนะ ดัดแปลงครับ
งานที่ก็ผสมสีอะไรเอาไว้ล้างตา
แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออนี่บางโคนบางโคนนี่ใส่เองใช่ไหม
ใช่ใส่
ซื้อมาใส่ไหมใช่ไหมเนี่ย นี่ไง
ครับนี่ไง
ของใหม่เลย
เอาใหม่
นี่ครับเสียตินมาดู
สวยๆแล้วมันก็ยากเหมือนกันนะเพราะว่าเราทำ
หัวลากที่อู่ชายใหญ่ครับผม
เราดัดโช้คทำขาทำอะไรให้มันให้มันเหมือนเดิมให้มันดูแล้วมันมันยาวอ่ะ
อืม
อ๋อ นี่สร้างเองเหรอ
ทางเอง
สร้างเองเลย
ป๊าด
ถังลมเมื่อก่อนก็อยู่ฝั่งนู้นเราก็ย้ายมานี่
อ๋อย้ายมาอยู่นี่
ใช่
โอ้ เอ เจ็ดร้อยคันนี้ครับ สร้างเอง
สวยเลย เฮ้ย นี่มันคืออะไรวะ
เป็นรถสร้างเอง
ฝาครอบมาจากญี่ปุ่นบ่
ญี่ปุ่น
อู้เท่ดิ
โคตรเท่เลยอ่ะ ยา เออแน่นอนแฮะ
อู้
แจ๋ว
รถสร้างเองครับย้ายตำแหน่งหมดเลย ย้ายตำแหน่งแล้วก็
อ๋อตรงนี้ยังมีขาจับ
อาเสียที่แรกมันเป็นคัสซีรถอะไรครับเนี่ย
สียาว
คัสซียาวเลยนะ
สียาว
ใช่
นี่ไงกันชนท้ายขาจับอยู่กับสุดท้าย
อ๋อมีกันชนได้ อ๋อมันติดกับ
โอ้ที่แรกเป็นคัสซียาวครับแล้วก็มาย่น มาย่นคัสซี เป็นรถสร้างครับสร้างขึ้น สร้างขึ้นเอง
นี่เป็น
โอ้สุดยอดเลยครับ
ได้เลย นี่ออกแบบเองเลยแบบ
อ๋อที่แรกมันเป็นคัสซียาวแบบนู้นเลยใช่ไหม อู้
ตัดออกไปน่าจะ สี่เมตรนะครับ ตัดออกน่าจะมาสี่เมตร
ที่ตัดคัสซีออกเหรอครับปอ
ช่างเกลไปไหน
เชือกปวดหลังวันนี้พักหน่อย
บอก
ตัดออกสี่ประมาณสี่เมตรครับ
แล้วรถของช่างอะไรลูกพี่ใหญ่อะ พี่ใหญ่
รถสร้างนะครับนี่สร้างเองครับ
เอ้ยสิพี่สิพี่
สุดยอดเลย ก็จะทำเหมือนแบบรถหัวลากเลยนะครับ ดัดอะไรเหมือน เหมือนกันเละเลย ตรงใส่บางโคนก็ดูต้นแบบมาครับ ดัดใส่ใส่บางโคน โอ้สุดยอดเลย ไม่ธรรมดา สร้างเองสร้างขึ้นกับมือครับดูขึ้นลงขึ้นรองครับ จะได้เป็นอ่าคัสซียาวนะครับคัสซียาวแบบนู้นอ่ะ เห็นไหมเดี๋ยวผมซูมไปให้ดูครับ นี่ครับคัสซียาว มาแบบนั้นเลยครับ นั่นนี่ก็ มาวางหัว ตัดคัสซีออกครับ ตัดเห็นอ่า อูเอ้ย ชายใหญ่เขาบอกว่าตัดคัสซีออกประมาณสี่เมตรครับ แล้วก็ย้ายตำแหน่งตำแหน่งธง ย้ายตำแหน่งครับให้เหมือนรถหัวลากเลย ให้เหมือนหัวลากเลยครับทำ ทางลมก็ที่ได้อยู่ฝั่งนี้ก็ย้ายไปฝั่งนู้นครับ
นะ ฮะ
ไม่ธรรมดาครับอูชายใหญ่นี่
ถอดมาจากนั้น เป็นบอผมจำได้
ปั้นขึ้นเองเลยครับ
เออไอ้สีเหลืองอ่ะ อันนี้ซื้อมาเท่าไหร่
เผาเดียวนะครับนี่
เออมันติดปั๊มลมมา
สร้างขึ้นเองกับมือ อ๋อนี่ยกล้อหลังได้ด้วยป่ะครับ
หกร้อยเลยแล้ว
รอยจากพื้นประมาณน่าจะสักสี่นิ้ว
พี่ดินสนใจไหม
ว่าสนใจอยู่แต่ไม่มีตังค์หรอก
สร้างขึ้นกับมือได้ได้รถคันนี้นะ
เก่งชายใหญ่ยอมรับเลยนะเก่งมาก
เนาะ อู้
หัวสมองอัจฉริยะจริงๆเลย
ไม่ธรรมดาครับ
แน่นอนแน่นอน
จากคัสซียาวๆเนาะ
อืม
ยนมาทำหัวลากเนาะ
ไอ้ ลูกพี่ผมอยู่ไหน
ใครนะ
พี่ผมอ่ะ
นู่นๆอยู่คันนู้น
ไม่ไม่ไม่ไม
อ๋ออ่ยู่แถวนี้แหละไอ้
ฟังผมก่อน
ยังไม่เจอเลยเดี๋ยวไปตามหาก่อน
พัน ไปดู
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไม่ไม่ไม่ฟังผมก่อน
เนี่ย จะติดลองไปดูเนี่ย ใช่ กับไอ้ตัวเนี่ยเหมือนกันเป๊ะเลยทำ ไอ้เหมือนหัวลากแท้เลย
อืม เหมือนเลยใช่ไหม
อืม
คัดแบบมาเป๊ะเลยใช่ไหมใช่
แต่ตัวเนี้ยจะจ้าบกว่า
กันชนบอกครับ
อืมมันจะไม่แห้งแห้ง นะโอ้ยอยู่ไหนวะ
กันชนครับนี่เขาเรียกว่าสร้างขึ้นเองกับมือครับ สร้างขึ้นเองกับมือ โดยชายใหญ่ นี่นี่ แรกๆก่อนจะสร้างก็นี่ครับเป็นคัสซีแบบนี้เลยครับ คัสซียาวแบบนี้เลยครับ ตัดออกประมาณสี่เมตรครับ มาประมาณสี่เมตรก็ตัดออก เราไปสร้าง อ่าเป็นรถ หัวลากครับ ถือว่าไม่ธรรมดานะครับใช้อะไรนี่ ยอมรับเลยครับ ผลิตขึ้นมา ผลิตขึ้นมาย้าย ทำเหมือนเป๊ะมากครับดูครับตำแหน่งตำแหน่งแกไปดังดดดัดเดดอะไรมานะ สุดยอดเลย นี่แหละเขาเรียกว่าคนสร้างครับสร้างขึ้นกับมือตัวเองครับเออ สุดจัด คันนี้น่าจะทำใช่เองหรือเปล่าหรือว่ามีลูกค้าแล้วก็ยังไม่รู้นะครับผม หัวก็สวยครับ เอส เจ็ดร้อย หัวสูงด้วย เป็นหัวสูงด้วยครับ ดูนี่ ถ้ามีรูลมข้างบนนี่เขาเรียกว่าหัวสูงนะทุกคน แต่ข้างไหนถ้าเป็นหัวสูงข้างไหนจะกว้างมาก ดู สร้างขึ้นกับมือครับ มือผมยอมรับเลย นี่แต่ถังลมจะอยู่ฝั่งนู้นครับสองอันนี้แกก็ย้ายมาไว้ฝั่งนี้ครับ ซื้อบางโคลนมาใส่ อันนี้แกก็สร้างขึ้นมาครับที่จับบางโคลน เหมือนเป๊ะเลยนะครับ แกทำเหมือนเป๊ะมาก อันนี้น่าจะเป็นรถลากอ่า พวกอันนี้หรือเปล่า มีท่อแบบเนี้ยอะไรนะ อ่าผงปูนอะไรน่าจะใช่ป่ะ ยอมรับเลยครับเก่งมากครับชายใหญ่เนี่ย แกคิดค้นแบบทำสร้างขึ้นมาแบบนี้เลย จากคัสซียาวๆครับ สุดจัดเลย ไม่ธรรมดา เดินระบงเดินระบบสุดยอดมาก จัดเลย นี่ก็เป็นกันชนครอบข้างหรือเปล่า ถังน้ำมันไฮดรอลิกมั้ง ยอมรับเลยครับ โอ้ ไม่ใช่ง่ายนะครับสร้างสร้างเองครับ ต้องเก่งจริงครับ ปั้นขึ้นมาเองอะ ชายใหญ่ไม่ธรรมดาครับยอมรับเลย อู้ อ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับสวัสดีครับอันนี้กันชนนะ